คุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะเราจะมาพูดถึงหน้าที่ของกรมปศุสัตว์แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่ผ่านมาคุณผู้ชมอาจจะเห็นข่าวกันมาบ้างแล้วการทำหน้าที่ของสารวัตรบีเกิลสุนัขพันธุ์บีเกิลนี่แหละค่ะของกรมปศุสัตว์เนี่ยนะคะที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการตรวจต่างๆตรวจจับเรื่องของการนำเข้าเนื้อสัตว์ผิดกฎหมายเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยในรายละเอียดกันให้มากยิ่งขึ้นว่าทำไมถึงจะต้องมีมาตรการเหล่านี้และที่สำคัญเลยนะคะสารวัตรบีเกิลนี่ทำหน้าที่กันมากน้อยแค่ไหนนะคะขยันขันแข็งกันมากน้อยแค่ไหนด้วยวันนี้ขอต้อนรับคุณยุทธนาโสภีนะคะท่านเป็นนายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษหัวหน้าด่านกักกันสัตว์ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะกรมปศุสัตว์นะคะสวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก่อนอื่นต้องถามก่อนนะคะว่าหน่วยงานนี้นะคะก็คือทางกองสารวัตรและกักกันกรมปศุสัตว์นะคะซึ่งไปอยู่ตามสนามบินเนี่ยโดยหลักการแล้วเนี่ยมีหน้าที่หลักคืออะไรบ้างคะ
ครับ
อ่า
สำหรับหน้าที่หลักของกองสารวัตรและกักกันกรมปศุสัตว์เนี่ยนะครับเราทำหน้าที่หลักในการ
ค่ะ
ป้องกันโรคระบาดนะครับที่อันจะ เกิดจากการเคลื่อนย้ายสัตว์หรือซากสัตว์นะครับเข้ามาในประเทศ
อืม
ซึ่งการป้องกันโรคระบาดก็เป็นการป้องกันจากจุดหนึ่งไม่ให้ระบาดไปอีกจุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของกองสารวัตรและกักกันของกรมปศุสัตว์เนี่ยเราได้ดำเนินการจัดตั้งจุดตรวจสัตว์ในทุกมิตินะครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
ด่านทางบกนะครับทางเรือหรือว่าทาง
ค่ะ
อืม
อากาศเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคระบาดเนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาในประเทศของเราได้
ค่ะ จริงๆแล้วก็เหมือนกับหลายๆประเทศที่เขามีการห้ามนำเข้าเนื้อสัตว์เนื้อสดต่างๆเพราะว่าเชื้อโรคมาจากต่างประเทศเนี่ยเราไม่รู้ว่าเป็นประเภทไหนบ้างเพราะฉะนั้นมันจะถูก
อืม ใช่
list อยู่ในกฎหมายว่าห้ามมีการนำเข้า สินค้าพวกนี้หรือว่าของเหล่านี้เข้ามา
อืม ค่ะ
ถูกต้องครับ
ด้วย อืม
เราจะพบว่าเนี่ยจากข้อมูลเนี่ยนะครับว่าการนำเข้าสินค้าปศุสัตว์เนี่ยนะครับมักจะนำเข้าติดตัวมากับ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวหรือผู้เดินทางเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปจากสัตว์
ค่ะ
อื
ต่างๆนะครับซึ่งถ้าสิ่งของเหล่านี้เนี่ยเกิดมีเชื้อโรคที่ปนเปื้อนอยู่
มค่ะ ค่ะ
นะครับก็จะมีความเสี่ยงที่สูงมากที่จะนำโรคเหล่านี้มาแพร่ระบาดในวงการปศุสัตว์บ้านเรา
มีกลไกหนึ่งที่หลายๆคนบอกเห็นแล้วแบบชื่นชอบมากเลยน่ารักมากเลยแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยคือเห็นมากยิ่งขึ้นถ้าใครได้เดินทางผ่านสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยก็จะเจอกับสารวัตรบีเกิลเราเชิญนางเอกพระเอกของเราเข้ามาเลยดีกว่านะคะคุณยุทธนาคะ
ค่ะ
ครับดีครับ
เชิญเลยนะคะสารวัตรบีเกิลทั้ง3ตัวเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ วันนี้มา3 ตัวก่อนขอเสียงปรบมือนะคะอันนี้คือเป็น3ตัวที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่จริงอยู่ตามหน่วยต่างๆที่บอกนะคะสารวัตรบีเกิลนี่ปกติแล้วเนี่ยคือเขาเข้ามาช่วยงานเรื่องของการตรวจสอบสิ่งของนำเข้าเนาะตามสนามบินเนี่ยนะคะคือเข้ามาตรงนี้เนี่ยคือสามารถช่วยทำให้การปฏิบัติการของ
ปรบมือหน่อย 3ท่านติดกันเลย ช่วยได้เยอะไหมคะ
ทางกองสารวัตรและกักกันกรมปศุสัตว์เนี่ยดีขึ้นหรือมีประสิทธิภาพขึ้นยังไงได้บ้างคะ
อืม
ครับขอนำเรียนนะครับว่าการปฏิบัติงานด้วยคนเนี่ยนะครับมันก็จะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะครับ
อืม ค่ะ
การที่เราจะคัดเลือก น้องหมาเข้ามาช่วยงานตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็จะอาศัยศักยภาพ ในเรื่องของการดมกลิ่นของเขาเนี่ยแหละครับเป็นสำคัญ
ค่ะ
เขาสามารถที่จะจดจำหรือจำแนกกลิ่นเนี่ยนะครับได้กว่า 4,000 กลิ่น
ค่ะ
นะครับ
อืม
เราจะนำน้องเนี่ยเข้ามาฝึกนะครับปฏิบัตินะครับ จนสามารถนะครับที่จะเชื่อฟังคำสั่ง แล้วก็ฝึกจดจำกลิ่นสัตว์หรือซากสัตว์นะครับ
ค่ะ
ที่มีความสำคัญนะครับ
อืม
แล้วให้น้องเขาไปปฏิบัติงานนะครับ
ฝึกนานไหมคะเพราะว่ากว่าจะที่เขาจะเรียนรู้จดจำกลิ่นต่างๆเนี่ยใช้ระยะเวลาในการฝึกเท่าไหร่ตอนนี้เรามีกี่ตัวคะ
ตอนนี้ 14 ตัวครับ
14แล้วระยะเวลาการฝึกต่อ1ตัวนี่เท่าไหร่คะ
โดยเริ่มต้นเนี่ยเราจะพาน้องเนี่ยอายุเริ่มต้นที่ประมาณ 6 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยนะ
โอ้ยัง
ค่ะ
ครับ
แบบเป็น puppy เลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็เหมือนคนนะครับว่าเด็กๆก็จะฝึกได้ง่ายนะ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อ
เราจะใช้ระยะเวลาในการฝึกเนี่ยประมาณ 4-6 เดือน
ค่ะ
นะครับขึ้นอยู่กับตัว ซึ่งอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะซะทีเดียว บางตัวเรียนรู้ได้เร็วก็จะสามารถทำงานได้เร็วนะครับ
ค่ะ ได้เร็วแล้วแต่บุคลิก
ซึ่งการทำงานของน้องเนี่ยการปฏิบัติงานทุกวันก็จะเป็นเหมือนการฝึกฝนไปในตัวทุกวันใช่ครับ
ซ้อมไปในตัว
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของน้องเนี่ยเมื่อเราฝึกฝนเสร็จเนี่ยนะครับเราให้น้องไปปฏิบัติงานเนี่ยเราจะพบว่าสนามบินเนี่ยมีนักท่องเที่ยว มี
ค่ะ
ค่ะ
สัมภาระจำนวนเยอะมากนะครับ
อืม
น้องๆเนี่ยเขาก็จะมีศักยภาพในการตรวจสัมภาระไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางสัมภาระต่างๆเนี่ยนะครับมากกว่า
ค่ะ
300 ใบในช่วงเวลาประมาณ 20 นาทีเนี่ยนะครับ
ฮะ
โอ้เร็วมาก
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่ามีความแม่นยำถึง
จริงเหรอคะ
ค่ะ
99% นะครับตรงนี้ก็จะช่วยลดระยะเวลาความวุ่นวายในการที่เจ้าหน้าที่จะต้องไปเปิดตรวจสัมภาระนะครับสร้างความพึงพอใจให้กับผู้เดินทางได้เป็นอย่างดี
ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่าประสิทธิภาพเนี่ยเกือบ100แล้ว
ครับ
เกือบ 100%
จะเพิ่มไหมคะ 14ตัวเป็นกี่ตัวในอนาคต
ทางผู้บริหารกรมปศุสัตว์เนี่ยก็มีนโยบายอยู่แล้วนะครับว่าเราจะต้องเพิ่มนะครับจัดเป็นศูนย์ฝึกสุนัขนะครับของกรม
ค่ะ
อืม
ปศุสัตว์นะครับเพื่อที่จะ ส่งน้องๆเนี่ยไปปฏิบัติงานให้ครอบคลุมในทุกมิติอย่างที่ผมบอกไม่ว่าจะเป็น
อืม
ค่ะ
ด่านทางบกที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วหรือมุกดาหาร
ค่ะ ทางเรือ อ่า
ด่านทางเรือ
ค่ะ
ด่านทางอากาศ ซึ่งสนามบินก็จะมีหลากหลายนะครับไม่ว่ายกตัวอย่างเช่นดอนเมืองอู่ตะเภานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับภูเก็ตแม่ฟ้าหลวงเหล่านี้เป็นต้นครับ
ค่ะมีคำถามคำถามหนึ่งเนื่องจากดิฉันเป็นคนที่เป็นรักสัตว์นะคะแล้วก็เป็นแม่หมาด้วย
ค่ะ
<laughs> เวลาพอเราเดินทางไปไหนเนี่ยเราเจอน้องๆเนี่ยปฏิบัติหน้าที่อยู่หรือว่าทำแล้วก็อยากจะเข้าไปเล่นเนี่ยนะคะมีคำแนะนำไหมว่าเอ๊ะถ้าหากนักเดินทางนักท่องเที่ยวคนไทยต่างๆพอเห็นแล้วเนี่ยเขาทำงานอยู่เนี่ยเอ๊ะเราจะเข้าไปเล่นกับเขาได้ไหมหรือมีข้อห้ามอะไรไหมที่แบบว่าอาจจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของเขาลดลงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อา ไหม ใช่ ค่ะ
ครับก็ฝากถึง พี่น้องประชาชนหรือว่าผู้เดินทางทุกท่านนะครับว่าหากท่านเดินทางแล้วท่านพบเห็นสารวัตรบีเกิลนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
หากท่านชื่นชอบชื่นชมนะครับในการปฏิบัติงานในความน่ารักเนี่ยนะครับท่านสามารถที่จะขอถ่ายรูปเซลฟี่กับน้องเขาได้นะครับแต่
ค่ะ อ๋ออ๋อได้นะคะ
อืมๆๆ
ก็นิดนึงก็คือว่าขอ น้องเขาจะมีช่วงเวลาในเรื่องของการหยุดพักระหว่างรอสายพานอะไรต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะเข้าไป
ค่ะๆ
ค่ะ
ถ่ายรูปได้นะครับ
ถ่ายรูปได้
ค่ะ
แต่ว่า
อืม
แต่ช่วงปฏิบัติหน้าที่ก็คือต้องให้เขา
ก็ขอ
ให้เขาทำงาน
โฟกัส
ใช่ครับ
อืม
อืม
ก็ขอนิดนึงว่าในช่วงที่เข้าไปถ่ายรูปเนี่ยก็งดการที่จะไปแหย่หรือ
ค่ะ ค่ะ อ
อื
ว่าไปกระตุ้นให้เขา
าๆ
ม
ตกใจตื่น
14ตัวเนี้ก็คือเป็นบีเกิลหมดเลยทำไมถึงต้องเป็นสุนัขพันธุ์บีเกิลนะคะที่จะเอามาคัดเลือกแล้วก็ปฏิบัติงาน
ครับขอนำเรียนว่า
อา
การคัดเลือกสายพันธุ์เนี่ยมี สุนัขหลายสายพันธุ์ที่เหมาะสมที่จะเอามาปฏิบัติงานนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นสายพันธุ์บีเกิลนะครับเยอรมันเชพเพิร์ดโกลเด้นรีทรีเวอร์หรือแม้แต่ลาบราดอร์นะครับเป็นต้นเนี่ยเพียงแต่ว่าการที่เราจะคัดเลือกสายพันธุ์ไหนเนี่ยเราจะมีองค์ประกอบในการคัดเลือกหลายๆอย่างนะครับเช่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขนาดลำตัวของเขานะครับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับความ
ค่ะ
ทนต่อโรคทนต่ออากาศในบ้านเรา
อืมอืม
ค่ะ
ขนสั้นขนยาวนะครับที่
ค่ะ
อ๋อ
สำคัญก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการ
อือฮึ
สถานที่ต่างๆที่เราจะเอาน้องไปใช้งานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
เราพบว่า สถานที่ที่เราดูแลในสนามบินสุวรรณภูมิหรือว่าการพาน้องขึ้นไปปฏิบัติงานบนท่าอากาศยานเนี่ย
ค่ะ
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 สายพันธุ์บีเกิลก็จะมีความเหมาะสมตรงนี้มากกว่า
มีความคล่องตัว
คล่องตัว
คล่องตัว
เนาะเพราะว่า
คล่องตัว
มากกว่าครับ
ขนาดตัวไม่ได้เล็กหรือใหญ่เกินไปแล้วช่วงอายุที่สามารถปฏิบัติงานได้เนี่ยอย่างตัวที่พามาเนี่ยอายุเท่าไรบ้างอะคะ
อา
โดยเฉลี่ยของน้องเขาเนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ5ปีขึ้นไปตอนนี้นะครับแต่อย่างที่บอกว่าถ้าช่วงที่เราเริ่มฝึกของเขาเนี่ยก็ที่ประมาณ6เดือนเป็นต้นไปนะครับใช้ระยะเวลาโดยเฉลี่ยก็ประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
4-6 เดือนนะครับก็ประมาณถ้าเข้ามาที่6เดือนนะครับก็สักประมาณ
4-6 เดือน
ปีหนึ่งก็จะเริ่มปฏิบัติงานได้แล้วครับ
ค่ะ ปฏิบัติงานได้ แล้วทีนี้มีการแบ่งไปปฏิบัติงานตามสนามบินต่างๆยังไงบ้างอะคะเพราะว่าน้องมีแค่14ตัวถูกไหมคะ
คือ
เออ
อย่างที่นำเรียนนะครับว่าตอนนี้เรามีน้องทั้งหมด14ตัวเรามีชุดปฏิบัติงานเนี่ยอยู่4ชุดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ชุดที่1ของเราเนี่ยจะเป็นชุดในการ ดูแลด้านสุขภาพแล้วก็การฝึกนะครับ
อ๋อ ค่ะ
อืม
ชุดที่2เนี่ยก็จะเป็นชุดเจ้าหน้าที่แล้วก็น้องบีเกิลเนี่ยที่จะปฏิบัติงานในช่วงเช้า
ค่ะ
อืม
นะครับชุดที่3ก็จะเป็นปฏิบัติงานในช่วงบ่ายนะครับ
ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งชุดที่2ชุดที่3เนี่ยก็จะมีน้องบีเกิลที่ขึ้นปฏิบัติงานประมาณ 2-3 ตัว
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ประมาณ5นายนะครับ
อื ม
อ๋อ
ส่วนชุดสุดท้ายชุดที่4เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษเนี่ยนะครับก็คือจะออกปฏิบัติการมีแผนออกปฏิบัติการนอกสนามบินสุวรรณภูมินะครับไม่ว่าจะเป็นสนามบินดอนเมืองอู่ตะเภาแม่ฟ้าหลวงภูเก็ตก็แล้วแต่รวมถึงนะครับจุดผ่านแดนตามแนวชายแดนที่สำคัญ
อืม อืม ค่ะ
เช่นชายแดนด้านจังหวัดสระแก้วหรือมุกดาหารเป็นต้นครับก็
ทดสอบกันหน่อยดีกว่าว่าแบบประสิทธิภาพในการดมกลิ่นเนี่ยแบบ
เออ ใช่
แม่นยำคุณยุทธนาบอกเท่าไหร่นะคะ99เลยใช่ไหมคะ
ครับ
99%
ก็เดี๋ยวเราลองมา
99% นะ ดิฉัน ลองเลยลอง
อะ
ทดสอบกันดูครับ
เลย
มาเลย
ไม่มี อ๋อ
อันนี้เขาเจอแล้วครับ
อย่างนี้แสดงว่าเจอ
อ๋อนิ่งเชียว
แต่ว่าเวลาเจ้าหน้าที่เนี่ยคือก็ต้องบอกให้ดมมาไหนก็คือต้องบอกให้เขาดมใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ครับจะต้องมีเจ้าหน้าที่ในการควบคุมนะครับ
อืม
โอ้
อันนี้ก็เจอ
ครับ
เจอแบบนี้แสดงว่าเจอเขาก็จะนอนหมอบแบบนี้
ใช่ครับ
อืมอืม
เขาก็ต้องฝึกซ้อมมาด้วยกันเนาะตั้งแต่แรกเลยเขาจะได้มีความคุ้นเคยในการปฏิบัติหน้าที่ด้วย
ถูกครับ ครับ สำหรับ น้องสารวัตรบีเกิลเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของน้องที่ไม่ได้ขึ้นตรวจเนี่ยนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ชุดที่1ที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพและการฝึกเนี่ยเขาก็จะดูแลตั้งแต่ในเรื่องของการทำความสะอาดโรงเรือนนะครับ
ค่ะ อ๋
ค่ะ
การ
อต้องดูแล
ดูแลสุขภาพอาบน้ำตัดเล็บ
ค่ะ
อืม
เช็ดหูนะครับ
ค่ะ
อืม
การ ตรวจร่างกายตรวจพฤติกรรมการให้อาหารให้
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
น้ำรวมถึงการกำจัดปรสิตภายนอกภายในหรือ
ดูแล
วัคซีนตามโปรแกรมที่กำหนดนะครับแล้วหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยก็จะต้องมีการฝึกทบทวนทุกวันสำหรับน้องๆเราก็ต้องคัดเลือกมาจาก
ค่ะ
เขาจะต้อง เป็นสุนัขที่ไม่ hyper จนเกินไปนะครับไม่กลัวคนไม่กลัวสถานที่นะครับ
อืม ค่ะ
มีไหมคะ คอปเปอร์เริ่มไม่มั่นใจ
ก็ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ โอเค
อาน้อง
ดูซิดูซิดูใบนี้สิถ้าคนถืออยู่
จริงๆสำหรับการปฏิบัติงานนะครับทำไมเราถึงจะต้องมีน้อง 2-3 ตัวที่จะเข้ามาดมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ช่วยกัน
เพราะว่าเป็นการช่วย
นั่งแล้ว
ความแม่นยำ
กันนะครับเพราะว่า เพิ่มความแม่นยำเข้าไปนะครับ
อ๋อ เมื่อกี้เขานั่งแล้วนะ
เรียบร้อยเรียบร้อย
อาเก่งมาก
เก่งมาก เก่งมากโอเคงั้นเดี๋ยวเชิญทั้ง3ตัวขึ้นมาเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นผู้ปฏิบัติงานแล้วกันก็ถือว่าจะได้เห็นกันมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะตามสนามบินตามด่านต่างๆนะคะทางบกทางเรือแล้วก็รวมถึงสนามบิน
ค่ะ ใช่
ก็สุวรรณภูมิเป็นหลักมี
ท่าอากาศยาน
ครับ
ทั้ง
นานาชาติ
ดอนเมืองด้วยแม่ฟ้าหลวงด้วยอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะคุณยุทธนาโสภีมากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับเราแล้วก็ที่สำคัญค่ะคุณผู้ชมคะเจอสารวัตรบีเกิลที่ไหนเนี่ยทักทายเซลฟี่ได้แล้วก็ให้กำลังใจในการทำงานด้วยนะคะวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะที่มาเยี่ยมเยียนรายการเรานะคะสวัสดีค่
อืม ค่ะ ทักทายได้ ค่ะ ค่ะขอบ
สวัสดี
ะ
คุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะพักกันสักครู่เดียวค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามฐานทอล์กกันต่อนะคะ